เอาอะไร
น้องจี
นี่คืออะไร
ได้ไปมัมนี้
เออแล้วนี่คืออะไร
อันนี้
นี่เบือกขวด นี้ให้น้องหนู
นี่คือน้ำมะปี๊ดยายรอด พูดสิ น้ำมะปี๊ดยายรอด
ครับ
อืม ครับ
ระวังหกระวังหก
มัมเลยมัมเลย มัมเลย มัมเลย อือหื
ค่อยๆค่อย
อเป็นไง ชนขวดด้วยยาย นี่ อร่อยไหม อร่อยไหมลูก ชิมอีกที รสชาติเป็นไงอู้ชื่นใจ
ๆนี่มัน
อืม ชื่นใจมาก ชื่นใจ ชื่นใจ
ต้นชื่นใจ
เออ อร่อยไหม อร่อยไหมครับ ระวังหกนะ คราวที่แล้วเนี่ยน้าป่านเอามาให้ก็หกนะ มาแม่หมุนให้ หมุนทางนี้ หมุนทางนี้ ทีนี้โฆษณา น้ำมะปี๊ดเจรอด อร่อยไหม
จ่าย
อร่อยไหม
ไป
อร่อยไหม
แข็งมาก
แข็งมาก เอาหมุน
น้องบอกใจ
ไหนแม่ช่วย หมุนเลย
ระวังหกนะ
เปิดเสร็จปุ๊บดื่มเลย พร้อมดื่ม ชนแก้ว แน่ ชิม
อร่อยมากๆ
ชื่นใจไหม
เดียวน้องดิงเล่า
โอ้ย น้ำมะปี๊ด
น้องดิงเล่า
น้ำมะปี๊ด
เดี๋ยวน้องจะเมาไหมเนี่ย
น้องดิงดิงเล่า
น้ำมะปี๊ด
น้องเมามาก
<laughs> น้องเมา
น้ำมะปี๊ด เจรอด
น้องดิง
ปี๊ด น้ำมะปี๊ด
น้องดิง
น้ำมะปี๊ด
น้องดิง
น้ำมะปี๊ด
น้องดิงเล่า
น้ำมะปี๊ด
น้องดิงน้อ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 ง
อืมเมาค้างแล้ว
น้อง น้องกล
น้องกลด้วย เมาเหล้าหลับกลเหรอ อันนี้น้ำมะปี๊ด อร่อยมาก
น้องจริงแล้วหล่อหล่อหล่อมาก
อืมติดหล่ออยู่
ไม่ใช่ น้ำมะปี๊ด น้ำมะปี๊ด เจรอด อร่อยมาก
ชงขวกัน
อืม
มัมเลย
ได้ใจเล็กมาก
อืม
น้องชง ขวดกัน
อืม อืม อร่อยไหม
น้องดิงเล่า
น้องกินน้ำมะปี๊ด
น้องอิ่ม น้องอิ่มเล่าเรา
อิ่มเหล้าแล้วน้ำมะปี๊ดเจรอด
แล้วน้องเมา
น้องอิ่มเล่า
ผสมน้ำผึ้งเป็นน้ำมะปี๊ดผสมน้ำผึ้ง
น้องอิ่มละ
ขายปีกขายส่งด้วยนะ ขายปีกขายส่งด้วยนะ เบอร์โทร ไหนดูเบอร์โทรสิ เบอร์โทร อะไร 0854348066
ได้ไป เบียกขวดผ่าด้วย
เออ อ่ะกินอีกทีนึง เพื่อโชว์ว่าอร่อยมาก มัมเลย อืม อ่าด้วย ชื่นใจ
น้องดิงเล่า
น้ำมะปี๊ดเจ้รอด
น้องดิงเล่า
น้ำมะปี๊ดเจ้รอด
เอาไปซุน
น้องดิงเล่า
น้ำมะปี๊ดเจ้รอด
เอาไป
เด็กวัวขวดฝาด้วย
เออ ยายกินเสร็จปิดฝาด้วย น้ำมะปี๊ดเจ้รอด
น้องดิงเล่า
น้ำมะปี๊ดเจ้รอด